ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงมาร์โควิชอดีตแข้งหงแดงสนที่จะไปลุยศึกไทยลีกนะ เมื่องานนี้กลายเป็นข่าวดังเลยนะฮะเมื่อแข้งดีกรีทีมชาติเซอร์เบียพร้อมจะย้ายมาค้าแข้งในศึกไทยลีกหลังจากที่กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งบราซามาสโควิชอดีตนักเตะของฝั่งลิเวอร์พูลแสดงความสนใจที่จะย้ายมาค้าแข้งที่ประเทศไทยหลังสิ้นสุดสัญญากับ เอฟ ซี บาดิสยาสทีมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ โดยมีการรายงานข่าวจากเพจคิดไซโก้งเปิดเผยบอกว่าราซามาสโควิชในวัย สามสิบเอ็ด ปีพร้อมย้ายมาค้าแข้งหากว่ามีทีมในไทยลีกสนใจและก็พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้เดือนละประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับหน้าของบราซามาโควิชนั้นผ่านประสบการณ์ในการค้าแข้งมาแล้วกับเปเตชานเบลเกชจากนั้นก็ย้ายไปที่เบฟิก้า ลิเวอร์พูล เฟเนบาเซ่ สปอร์ติ้งลิชบอน ฮักซิตี้ อันเดอร์เลช ฟูแลม กราเซียเทฟ เอฟ เค และก็ทาน ทานเซอร์สปอร์ และก็บานิยัสเป็นทีมล่าสุดในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีที่ทางด้านของไทยลีกของเรานั้นมีแข้งต่างชาติสนใจอย่างมากมาย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ยะโฮดารุนตักซิมสนใจในตัวการคว้าตัวบรูคัสคิมปิมมาร่วมทีมนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะยะโฮดารุนตักซิมทีมแชมป์ลีกมาเลเซีย สิบเอ็ด สมัยกำลังให้ความสนใจในการจะคว้าตัวบรูคัสคิมปิมจอมทัพชาวบราซิลของฝั่งบุรีรัมย์เสริมแกร่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบุรีรัมย์เองนั้นได้ปล่อยคลิปมอบเสื้อหมายเลขสิบให้กับสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยสวมใส่เป็นคนต่อไปในฤดูกาลที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นเบอร์เก่าของบรูคัสคิมปิมทำให้คาดกันว่าอดีตดาวเตะซันโตสเตรียมจะย้ายออกจากทางด้านของถิ่นปราสาทสายฟ้ารวมถึงการปริสั้นก็ไม่มีรูปเจ้าตัวนะฮะฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยหลังเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดช่วงปิดฤดูกาลโดยสัญญาเหลืออีกเพียงแค่หกเดือนในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นก่อนที่จะมีการเปิดเผยบอกว่ายะโฮทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกมาเลเซียต้องการตัวบรูคัสคิมปิมไปเสริมทัพรวมถึงยังคงมีทีมในลีกเอเชียให้ความสนใจในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยสำหรับหน้าของผลงานของบรูคัสคิมปิมเองนั้นกับหน้าของฝั่งบุรีรัมย์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นรวมทุกรายการทั้งสิ้น หกสิบห้า นัดยิงไป สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ในครั้งนี้มีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสองครั้งคือ สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ แชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ แชมป์ลีกคัพ สองพันยี่สิบสี่ และก็แชมป์ช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันยะโฮมาแรงพอสมควรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเนวินลั่นขอป้องกันทุกแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนนะเมื่องานนี้นักของทางฝั่งประธานสโมสรบุรีรัมย์ลั่นขอปกป้องป้องกันทุกแชมป์ที่ได้มาเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งงานนี้ลุงเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้กล่าวกับลูกทีมทุกคนในวันรายงานตัวนักเตะในช่วงปรีซั่นผมอยากจะบอกว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยเราอยู่กันอย่างครอบครัวนะเราไม่มีซูเปอร์สตาร์ทุกคนอยู่ในทีมเท่ากันฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทุกคนต้องแข่งขันกันเพื่อตำแหน่งของตนเองปีนี้เป้าหมายที่ผมจะบอกให้ทุกคนต้องทำก็คือเราต้องเป็นแชมป์ไทยลีกให้จงได้ก่อนแมตช์สุดท้ายเพื่อที่จะได้รับถ้วยแชมป์ในบ้านของเราส่วนฟุตบอลถ้วยทั้งหลายเราเองนั้นจะต้องเอาถ้วยเหล่านี้ทุกถ้วยมาอยู่กับเราให้จงได้โดยบุรีรัมย์ในฤดูกาลที่แล้วกวาดหมดทุกแชมป์ในประเทศทั้งรีโวไทยลีกช้าง เอฟ เอ คัพและก็รีโวคัพนอกจากนั้นยังได้แชมป์อาเซียนช้อปปี้คัพในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้บุรีรัมย์นะฮะเขาจะมาป้องกันแชมป์ให้จงได้เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงวราภรณ์ตัดสินใจแขวนถุงมือหลังเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนโดยผู้รักษาประตูสาววัย สามสิบห้า ปีประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการยุติเส้นทางในการค้าแข้งลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยวราภรณ์บุตรสิงห์ผู้รักษาประตูฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่เจออาการบาดเจ็บรบกวนต้องตัดสินใจปิดฉากกับเส้นทางในการค้าแข้งโดยทางด้านของวราภรณ์บุตรสิงห์ได้ทำการยกเลิกสัญญากับไทจงบรูเวลทีมในลีกฟุตบอลไต้หวันหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บและก็ร่างกายไม่สมบูรณ์แบบจนไม่สามารถจะลงช่วยทีมได้สำหรับวราภรณ์บุตรสิงห์ประเดิมติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันเก้า และก็ผ่านการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกสองสมัยในปี สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบเก้า ซึ่งในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบห้า เองนั้นได้ทำลายสถิตินะฮะเซฟมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของทัวร์นาเมนต์จากการเซฟ ยี่สิบ ครั้งเซฟได้ทั้งหมด หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบเจ็ด คว้ารางวัลนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยม เอ เอฟ เอฟ Award สองพันสิบเจ็ด มาครองได้นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์ลีก ห้า สมัยเหรียญทองซีเกมปี สองพันเจ็ด และก็ปี สองพันสิบสาม และก็แชมป์อาเซียน สาม สมัยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเฮียตีสินทวีชัยหวนร่วมงานโปลิศเทโรนั่งตำแหน่งโค้ชผู้รักษาประตูนะโดยสินทวีชัยหทัยรัตนกุลอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยในงานใหม่แล้วหลังจากที่ยุติการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี หลังจบศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาโดยล่าสุดนั้นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลกลับไปร่วมงานกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสองกันอีกครั้งในตำแหน่งโค้ชผู้รักษาประตูที่เกิดขึ้นโดยตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะฮะได้เข้าไปร่วมฝึกซ้อมกับทัพนักเตะโปลิศเทโร เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จะเปิดฉากขึ้นในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเฮียตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลเคยร่วมงานกับโปลิศเทโร เอฟซี สมัยที่ยังคงไม่แขวนถุงมือแต่หลังจากที่ยุติเส้นทางในการค้าแข้งผ่านมาแล้วทั้งตำแหน่งผู้รักษาประตูและก็ผู้จัดการทีม นอกจากนี้ปัจจุบันยังคงดำรงตำแหน่งนั่งนายกสมาคมนักฟุตบอลอาชีพในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เปิดสองเงื่อนไขวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรอดตกชั้น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เรามาดูสองเงื่อนไขกันสักหน่อยนะฮะสถานการณ์วอลเลย์บอลของศึกฟุตบอลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบห้า หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นศึกหนีตกชั้นระหว่างทีมชาติไทยและก็ทีมชาติเกาหลีใต้เท่านั้นหลังจากที่แคนาดาแม้จะแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกามา สองต่อสาม เซตแต่สามารถเก็บได้สองเซตจากทีมเจ้าบ้านทำให้พวกเขามีแต้มรวมแล้วแปดแต้มจากทั้งหมดสิบเอ็ดนัด รับประกันการอยู่รอดในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วขณะที่ทางด้านของฝั่งทีมชาติเกาหลีใต้ลงเล่นครบสิบสองนัดปิดท้ายด้วยความพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศส ศูนย์ต่อสาม เซตทำให้จบเกมการแข่งขันผลงานในครั้งนี้นะครับชนะไปหนึ่งแพ้ไปสิบเอ็ดไว้ทั้งหมดห้าแต้มและก็ไม่สามารถขยับคะแนนเพิ่มเติมได้อีกนั่นทำให้ชะตากรรมของทีมชาติไทยอยู่ในตัวมือของทางตนเองนะฮะโดยในค่ำคืนนี้ วันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมเวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับแคนาดาซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วโดยสองเงื่อนไขสำคัญที่ทีมไทยต้องทำเพื่ออยู่รอดในครั้งนี้หากทีมไทยเก็บชัยชนะได้ไม่ว่าจะเป็น สามต่อศูนย์ หรือว่า สามต่อหนึ่ง หรือ สามต่อสอง เซตจะมีสถิติชนะสองแพ้ไปสิบไว้ทั้งหมด หกถึงแปด แต้มรอดตกชั้นแน่นอนหากแพ้ สองต่อสาม เซตจะได้หนึ่งคะแนนรวมแล้วเป็นหกแต้มซึ่งก็เพียงพอจะอยู่รอดตกชั้นเช่นเดียวกันแต่หากแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม หรือว่า หนึ่งต่อสาม จะมีเพียงแค่ห้าแต้มเท่านั้นในเกาหลีใต้และด้วยสัดส่วนเซตที่เป็นรองไทยจะตกชั้นในครั้งนี้ทันทีนี่จึงเป็นแมตช์สำคัญอย่างยิ่งนะฮะของนักตบสาวทีมชาติไทยซึ่งจะต้องงัดฟอร์มที่เรียกว่าดีที่สุดในครั้งนี้ออกมาเพื่อจะรักษาสิทธิ์ในการลงเล่น วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ให้จงได้นะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงราชบุรี เอฟ ซี ได้ตัวเบรนาร์ดวูสเตอร์เสริมทัพแต่มีแผนในการปล่อยยืมตัวไว้ก่อนนะเมื่องานนี้ราชบุรี เอฟ ซี เสริมทัพในการคว้าตัวเรนาร์ดวูสเตอร์กองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมันนิวซีแลนด์โดยมีแผนเตรียมปล่อยยืมออกไปหาประสบการณ์เพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งแข่งดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีก่อนจะย้ายร่วมทัพราชันมังกรเคยอยู่กับสโมสรเชนิสโบรุสเซียเบอร์ลินและก็ เอส วี เบเบิลสเบิร์ก สาม และก็ บี เอฟ ซี ไดนาโม ยู สิบเก้า ปี ทีมในลีกเยอรมนี ซึ่งทางด้านของฝั่งราชบุรีมีแผนในการปล่อยยืมเพื่อจะให้นักเตะนั้นได้มีประสบการณ์ในเวทีไทยลีกมากยิ่งขึ้น ก่อนจะกลับมาช่วยทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับทางด้านของทางฝั่งนะฮะ เลนาร์ด วูสเตอร์เพิ่งลงเล่นในอุ่นเครื่องกับทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี ในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาในเกมชนะสรังงอ เอฟ ซี ทีมจากมาเลเซียไป หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ